สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีจับผู้ต้องหาชาวไต้หวันในไทย เนื่องจากต้องสงสัยว่าเป็นหัวหน้าแก๊งมิจฉาชีพนะคะ โดยมีตั้งแต่แก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์ไปจนถึงการหลอกลวงคนไต้หวันไปยังแหล่งกบดานมิจฉาชีพในอาเซียนเพื่อแลกกับเงินค่าตอบแทน ทั้งนี้สื่อไทยรายงานว่าผู้ต้องหารายนี้เคยติดคุกที่ไทย สิบ ปี จึงรู้จักกับนักโทษหลายคนที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีนี้
ชายเสื้อเทาที่นั่งอยู่บนเตียงรายนี้คือผู้ต้องหาชาวไต้หวันที่ถูกทางการไทยจับกุมในกรุงเทพเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากต้องสงสัยว่าพัวพันกับแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยและยังล่อลวงคนไต้หวันไปยังแหล่งกบดานของแก๊งมิจฉาชีพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อแลกกับเงินค่าตอบแทน
ผมพูดตรงๆเลยไม่มีใครถูกหลอกไปหรอก
อืม
เขาไปไปกันเองแล้วก็มันไม่ถึงเป้าหมายไม่ถึงเป้าแล้วก็มันจะไม่ได้เงินเดือน แล้วเป็นคนจริงมันก็จะตีมันด้วย
ชายชาวไต้หวันรายนี้เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกุมของตำรวจไต้หวันมาซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยตามรายงานจากสื่อท้องถิ่นเขาเคยถูกตัดสินจำคุกสิบปีในไทยและใช้เวลาในเรือนจำสร้างเครือข่ายอาชญากรรมเขาได้รู้จักกับนักโทษหลายคนซึ่งเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีฉ้อโกงครั้งนี้โดยมุ่งเป้าการหลอกลวงไปที่ประเทศไทยกับไต้หวันซึ่งตำรวจไทยและไต้หวันกำลังดำเนินการสืบสวนคดีนี้ร่วมกันเพื่อขยายผลเพิ่มเติม
แล้วกินอยู่ดีไหม
กินอยู่ต้องดูบางบางที่พี่
แต่ไม่ให้ออกมาข้างนอก
ออก
ออกได้
ออกได้เรื่องงานก็ออกได้แล้ว
ออกมาเที่ยวกินเหล้าได้ไหม
ได้ได้
ได้
ได้หมด
กระบวนการของมิจฉาชีพในต่างประเทศมีหลายรูปแบบ อาทิในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีคดีนักควงกระบองไฟถูกเชิญไปทำการแสดงที่ไทย โดยอ้างว่าจะได้เที่ยวฟรี ซึ่งล่าสุดพบว่ากลุ่มมิจฉาชีพได้ย้ายฐานไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากทางไต้หวัน กรมสอบสวนคดีอาญาระบุว่าขณะนี้กำลังเสริมสร้างความร่วมมือกับหลายประเทศ เพื่อให้การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะช่วงเช้ามืดวันนี้ทั่วไต้หวันมีอากาศหนาวเย็นบนภูเขาไท่ผิงซานและเหอฮวนซานล้วนมีหิมะตกคาดว่าลมหนาวระลอกนี้จะส่งผลกระทบถึงวันพฤหัสบดีจากนั้นช่วงเย็นวันศุกร์ก็จะมีลมหนาวระดับรุนแรงอีกระลอกพัดเข้ามาซึ่งจะส่งผลกระทบไปจนถึงเช้ามืดของวันจันทร์หน้า หิมะสีขาวโพลนปกคลุมพื้นดินนักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเหมือนในเทพนิยายอิทธิพลของคลื่นลมหนาวในช่วงเช้ามืดวันนี้ส่งผลให้ถนนบางช่วงในอุทยานแห่งชาติไท่ผิงซานเมืองอีหลันเกิดน้ำค้างแข็งจนต้องนำรถกวาดหิมะและตัดน้ำแข็งมาช่วยเคลียร์ทางบนภูเขาเหอฮวนซานมีหิมะตกหนักมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนเมื่อวานนี้รถยนต์ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะจนเหมือนกับขนมหวานที่ถูกโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งถนนไท เจ็ด เอ มีเกล็ดน้ำค้างตกลงมาช่วงเช้ามืดวันนี้พื้นที่ราบวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่เขตอูกูนครนิวไทเป เจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสโดยลมหนาวระลอกนี้จะอ่อนกำลังลงในวันพฤหัสบดีแต่ช่วงเย็นวันศุกร์จะมีลมหนาวอีกระลอกพัดเข้ามาน่าจะมีระดับความแรงเท่าคลื่นลมหนาวซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์หน้า จากกรณีนักแสดงไต้หวันต้าเอสเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงตรุษจีนและเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการปอดอักเสบจากโรคไข้หวัดใหญ่ก็ส่งผลให้มีประชาชนไต้หวันจำนวนมากแห่ไปฉีดวัคซีนตามสถานพยาบาลทั่วประเทศนะคะโดยเมื่อวานนี้ทั่วไต้หวันยังมีวัคซีนเหลือ สองแสน โดสแต่ล่าสุดเหลือเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น โดสเพียงวันเดียวฉีดไปถึง สี่หมื่น โดส
เช้าวันนี้สถานีอนามัยในเมืองไทตงคับคั่งด้วยประชาชนที่มาต่อแถวรอฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ พยาบาลดำเนินการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สถานีอนามัยในหลายพื้นที่ก็มีผู้คนหลั่งไหลและโทรศัพท์เข้ามาเป็นจำนวนมาก
知道有艺人因为这样，然后所以就过世，所以我想就尽快来来施打。
两周后要出国，所以来打流感疫苗。
ประชาชนแห่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หลังการจากไปของดาราสาวชื่อดังต้าเอส เจ้าของบทสารชายจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ ไต้หวัน หลังติดเชื้อไข้หวัดใหญ่และมีปอดบวมแทรกซ้อน ขณะที่แพทย์แนะนำว่าไข้หวัดใหญ่ต่างจากหวัดทั่วไป กลุ่มเสี่ยงที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ หรือมีโรคเรื้อรังควรระมัดระวัง หากมีอาการไข้สูงติดต่อกันหลายวัน หรือระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงไป ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เมื่อวานนี้กรมควบคุมโรคไต้หวันได้จัดแถลงข่าวชี้แจงสถานการณ์โรคระบาดระหว่างประเทศ โดยระบุว่าไข้หวัดใหญ่ในหลายประเทศทั้งในทวีปเอเชียยุโรปและอเมริกา ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน ซึ่งในฮ่องกงทวีปยุโรปและประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดา ยังคงมีแนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้น จึงเตือนประชาชนเร่งฉีดวัคซีน
มาดูกรณีคลินิกแห่งหนึ่งในนครเกาสงถูกตรวจสอบเนื่องจากต้องสงสัยว่าทำประวัติเท็จให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนหรือเจาะเลือดว่าเป็นไข้และผิวหนังอักเสบเพื่อฉ้อโกงเงินประกันสุขภาพนะคะขณะที่เมืองผิงตงค่ะก็มีแรงงานชาวเวียดนามใช้ใบรับรองการจบหลักสูตรเสริมสวยมาเปิดคลินิกเสริมความงามเถื่อนให้บริการในราคาถูก
เสี่ยวฮุยแรงงานต่างชาติชาวเวียดนามโพสต์โฆษณาบริการศัลยกรรมความงามบนโซเชียลมีเดีย โดยมีราคาถูกกว่าท้องตลาดถึงครึ่งหนึ่ง เพื่อดึงดูดเพื่อนร่วมชาติให้มาเสริมจมูกและทำตาสองชั้น ก่อนถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ
套房当作地下的医美诊所，执行注射皮下填充物剂、穿线隆鼻、割缝双眼皮等多项医疗行为，赚取不法暴利。
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบเสี่ยวหุยเช่าห้องเปิดคลินิกศัลยกรรมในเมืองผิงตง โดยใช้ใบรับรองจบหลักสูตรเสริมสวยมาสวมรอยเป็นใบประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ และยังสวมเสื้อกาวเพื่อดึงดูดเพื่อนร่วมชาติผ่านโซเชียลมีเดีย โดยได้ยึดอุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่าหลายแสนในที่เกิดเหตุ พร้อมส่งเรื่องดำเนินคดี นอกจากนี้คลินิกแห่งหนึ่งในเขตซานมินนครเกาสงก็มีแพทย์ห้าคนถูกตั้งข้อสงสัยว่าปลอมแปลงประวัติการรักษา โดยบันทึกข้อมูลว่ามีไข้หรือผิวหนังอักเสบซึ่งไม่เป็นความจริง เมื่อผู้ป่วยมาฉีดวัคซีนหรือเจาะเลือด รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการเพื่อฉ้อโกงค่าประกันสุขภาพมูลค่า ห หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญไต้หวัน ล่าสุดศาลนครเกาสงได้ตัดสินลงโทษทั้ง ห้า คนในข้อหาฉ้อโกงแล้ว
分别量处拘役二十日至一百二十日不等刑期，并预支缓刑两年，然需向公库分别支付一万至六万元不等之金额。
แพทย์ห้าคนที่ถูกกล่าวหาขณะนี้เหลือเพียงหนึ่งคนที่ยังคงปฏิบัติงานอยู่ ขณะที่เภสัชกรของคลินิกออกมาโต้แย้งข้อกล่าวหาว่าแพทย์ไม่ได้มีเจตนาโกงเงินประกันสุขภาพ
คุณผู้ชมคะช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาสถาบันการเงินปิดทำการการเก็บรักษาเงินจำนวนมากจึงเป็นปัญหานะคะวัดแห่งหนึ่งในนครไถจงนำเงินบริจาคของวัดจำนวนหลายล้านไปฝากไว้ที่ห้องเก็บปืนของสถานีตำรวจนอกจากนี้ก็มีบริษัทรักษาความปลอดภัยยื่นเรื่องขอกำลังตำรวจมาคุ้มกันการขนส่งเงิน สองพัน ล้านเหรียญไต้หวันไปยังธนาคารด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธครบมือเฝ้าสังเกตการใกล้ชิดอยู่บริเวณโดยรอบเปิดทำงานวันแรกหลังหยุดยาวตรุษจีนบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งในนครไถจงได้ยื่นเรื่องขอกำลังตำรวจมาช่วยคุ้มกันการขนส่งเงินจำนวน สองพัน ล้านเหรียญไต้หวันไปยังธนาคารในที่สุดก็สามารถนำกล่องใส่เงินไปไว้ในห้องนิรภัยของธนาคารได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้ก็มีวัดแห่งหนึ่งในนครไถจงที่นำเงินบริจาคประมาณ สองล้านเหรียญไต้หวันไปฝากไว้ที่สถานีตำรวจด้วยซึ่งในช่วงตรุษจีนของหลายปีที่ผ่านมาสถานีตำรวจก็เคยให้บริการลักษณะนี้เพราะธนาคารปิดทำการจึงช่วยวัดนำเงินมาเก็บรักษาไว้ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของระบำหน้ากากที่ประเทศมาลีแล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ